สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับคุณครูกมลพรอีกแล้วนะคะ ครูพรจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนของเรานะคะ เด็กๆคะ เราเรียนรู้ชุมชนของเราเพื่ออะไรคะ เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ เด็กๆมีอะไรมั่งคะจำได้ไหม มีบ้าน มีวัด มีโรงเรียน อยู่รวมตัวกัน มีอะไรอีกคะ โรงพยาบาล สถานีตำรวจ เด็กๆจำแค่ว่าเมื่อเราจำเป็นต้องไปไหน เราป่วยเราไปไหนคะ โรงพยาบาล นั่นแหละค่ะ รวมตัวกันก็จะเป็นชุมชนของเรานะคะ เด็กๆต่อไปเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์พื้นฐานกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆวันนี้เจอกับคุณครูกมลพรนะคะ หรือว่าคุณครูพร เราเอาหนังสือแบบฝึกเขียนคำศัพท์พื้นฐานขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้า สามสิบแปด ค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ อันนี้รูปอะไรคะลูก ถูกต้องแล้วค่ะ รูปเงาะ อ่านตามคุณครูค่ะ งอออกเงาะ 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 เก่งมากค่ะ เด็กๆมาเขียนตามนะคะ สระเอม้วนหัวขีดขึ้น งองูม้วนหัวขีดลงเฉียงขึ้น สระอา แล้วก็สระอา รวมกันเป็นสระอนะคะ งอออกเงาะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวนะคะลูก เราต้องเขียนกี่บรรทัดคะ มีให้ทั้งหมดสองบรรทัด แต่ว่าเด็กๆเขียนให้ครบสามบรรทัดนะคะลูก อ้าว อีกบรรทัดหนึ่ง งอออกเงาะ เขียนให้ครบนะคะ เอาเด็กๆคะ เขียนคำว่าเงาะให้ครบนะคะ กี่ตัวคะ รวมทั้งหมดแล้วเราจะเขียนทั้งหมดเก้าตัวกันนะคะ ที่คุณครูให้ไปให้ไปหกตัว แล้วหนูก็เพิ่มนะคะ อีกสามตัวเป็นหกตัว อ่า เด็กๆอ่านตามใหม่ค่ะ งอออกเงาะ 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 เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ เด็กๆ อันนี้รูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ มะละกอ ระบายสีให้สวยนะคะ มออามะ ลออาละ กออกอ มะละกอ เก่งมากค่ะ เด็กๆเขียนตามนะคะ มออามะ มอม้า สระอา ลออาละ ลอลิง สระอา กออกอไก่ ออ่าง เขียนให้ครบทั้ง สองตัวนะคะ แล้วก็ บรรทัดข้างล่างด้วย บรรทัดต่อมา มอม้า สระอา มออามะ ลอลิง สระอา ลออาละ กอ ก เก่งมากค่ะ ไม้ละกอนะคะ กออะนะ รออะระ กอ ก เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันที่สองเดือน มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะลูก สวัสดีค่ะ